แม่
หืม
ตรงนั้นใครอะ
หืม ใครตรงไหนเหรอ
นั่นไง หลังข้างๆ เหมือนจะมองผมอยู่
ไม่มีใครนะ
มีสิ
ทำอะไรอยู่โวยวายสิรีบเข้าไปได้แล้ว
แม่มองไม่เห็นเหรอ
ไม่มีนี่
จบกัน แม่ซื้อบ้านที่มีป้าข้างบ้านตายตาไม่หลับแพงมากเลยด้วย
ใครตายตาไม่หลับ
อ่า อ่าขอโทษนะคะขอโทษค่ะฉันแค่หยอกลูกชายเล่นนะคะทักทายสิ
ยังไงอะ
คุณยายจึงเจียงเป็นเพื่อนบ้านของเรา นี่คือลูกชายของฉันค่ะอีหยง อีหยงลูกชายของฉันค่ะ ยายจึงเจียงหูไม่ค่อยดีเสียงดังๆหน่อย
เมื่อกี้กำแพงกั้นยังได้ยินเลย
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีนะทักทายสิ
อย่าเจิงเจียงครับ